ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นะครับนะเอาละนะครับ ชาวราศีสิงห์นะฮะก็จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระอาทิตย์เนาะดาวพระอาทิตย์เป็นสถิตอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงนะครับนะก็ต้องรู้ว่าในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับ นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเนี่ยคุณจะรู้ว่าคุณมีดาวอะไรตั้งรับนะครับแล้วถ้าเกิดดาวพระอาทิตย์ไปสถิตนะครับเจอดาวดีหรือเป็นคู่มิตรนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้คุณ แต่ถ้าเกิดไปเจอกับดาวที่เป็นศัตรูเจอกาลกินีนะครับเจอดาวมาจากภพเรือนแย่ๆก็จะส่งผลให้ชาวราศีสิงห์ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้เช่นกันนะครับนะแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับดาวพระอาทิตย์นะครับก็เดือนนี้ก็สถิตอยู่2ราศีนะครับเหมือนเดิมนะในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่13นะครับดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีเมษนะเราจะเรียกว่าตนุ คือตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของสุภะเป็นช่วงที่เรามีโอกาสนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมีโครงการมีโปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะนึกถึงเราก่อนเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของความสำเร็จนะครับโครงการอะไรต่างๆช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์จะทำผลงานได้โดดเด่นทำผลงานได้ดีมีงานมีโปรเจกต์หรือมีอะไรก็แล้วแต่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะปลื้มนะก็ต้องบอกว่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์ได้มีโอกาสโชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือของคุณแบบเต็มคาราเบลเลยอันนี้ยินดีด้วยเพราะตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนที่ดีที่สุดนะครับเขาเรียกว่าเรือนดีงามเรือนความสำเร็จแล้วได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดของชาวนะครับราศีสิงห์คือตำแหน่งมหาอุด นะครับนะก็แปลว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากๆช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นะครับคุณจะประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาทุกประการนะครับก็ยินดีด้วยในกรณีที่ไม่ได้มีอะไรมาตัดทอนนะไม่ได้เป็นกาลกินี นะครับแต่ถ้าเกิดอาทิตย์ปีนี้เป็นกาลกินีก็จะคนละเรื่องเลยนะมันก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่าอึดอัดใจไม่เต็มใจทางถูกบังคับขืนใจให้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบอะไรเงี้ยผู้หลักผู้ใหญ่คาดโทษอะไรมันจะออกแนวประมาณนั้นถ้าสัมพันธ์กาลกินีนะจะยุ่งพอสมควรนะครับ ดาวพระอาทิตย์ที่อยู่ในราศีเมษนะครับ1 ถึง 10เนี่ยเสวยมหัทธโนแห่งฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่อันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็วันที่11 จนถึงวันที่14เนี่ยเสวยโจโรฤกษ์อันนี้ฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับนะเอาละนะครับก็จุดที่ให้คุณจุดที่มีผลงานจุดที่ทำอะไรก็สำเร็จนะครับก็จะเป็นในช่วงวันที่7จนถึงวันที่10นะครับจะเป็นช่วงนาทีทองสำหรับชาวราศีสิงห์นะก็ยินดีด้วยเข้าระหว่างปลูกเอกนะครับหลังจากนั้นก็จะยกย้ายราศีเข้าไปอยู่ในจุดที่ดีอีกนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนะ องค์เกณฑ์นะเมื่อดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพฤษภ นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เขาเรียกว่าภพกัมมะยกย้ายราศีไปในวันที่14ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 19:54 น.นะครับแสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่งานดีมากงานเด่นมากทำอะไรก็มีโอกาสและก็ชำนาญการในสิ่งที่ตัวเองทำมากๆเพราะอะไร เพราะดาวพระอาทิตย์ตำแหน่งนี้ได้อุจจาภิมุขอุดก็แปลว่าสูงส่งพิมุขก็แปลว่าล่วงมาแล้วนะครับเราเคยอยู่ในตำแหน่งสูงสุดมาแล้วเราเลยกลายเป็นที่ปรึกษาเรากลายเป็นผู้มีความชำนาญการในสิ่งนั้นนะครับแล้วมาอยู่ในเรื่องของการงานก็แสดงว่าชาวราศีสิงห์จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาในสิ่งที่ตัวเองถนัดช่วงนี้ก็จะมีโอกาสต่างๆเรื่องงานเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับคนเขาก็จะยกเครดิตว่าเราเป็นคนที่ชำนาญการด้านนี้นะครับเรื่องงานไม่มีปัญหาต้องเป็นห่วงเพราะเป็นช่วงที่เรามีความรับผิดชอบโครงการโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับส่งผลให้ตัวเราเองประสบผลสำเร็จคนตกงานช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานถ้าเรามีความสามารถนะครับนะถ้าเรามีความตั้งใจเพราะว่า คือคำว่ากรรมะก็แปลว่าความรับผิดชอบดาวอาทิตย์ก็แปลว่าความรับผิดชอบนะครับเพราะว่าเป็นดาวยศในตำแหน่งนะเพราะถ้าเกิดคุณมีความรับผิดชอบคุณก็ต้องสำเร็จนะครับในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะครับ เอาละนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีพฤษภนะฮะ14ถึง24เสวยโจโรฤกษ์ นะครับเริ่มต่อสู้แข่งขันช่วงชิงวันที่25ถึง31เสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์แห่งแผ่นดินนะฤกษ์แห่งความมั่นคงจุดที่ต้องระมัดระวังควรหลีกควรเลี่ยงควรไม่เข้าไปยุ่งคุณไม่วุ่นวายอะไรทั้งสิ้นนะจะเป็นในช่วงของวันที่28ถึง31เราจะเข้านวางพิษนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะอาจจะยุ่งวุ่นหรืออาจจะเครียดเรื่องงานจนเกินไปก็ได้ในช่วงนั้นนะครับ นะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึง นะครับดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์ นะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะก็คือในราศีเมษนะครับเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจูนอันนี้ไม่ดีต้องบอกก่อน นะครับไม่ดีนะครับจะเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์มีเรื่องกังวลใจเยอะมากเลยนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับตกภพมรณะสุภะตกมรณะระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับมีเกณฑ์ที่จะไม่สบายอย่างหนักนะครับต้องให้เราไปดูแล นะครับถ้าเกิดว่าท่านใด ทำประกันทันก็ทำนะครับ บางครั้งมันอาจจะเกิดเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับ นะเพราะคำว่าพันธุก็แปลว่าที่บ้านนั่นแหละครอบครัวเนี่ยแหละ นะหรือที่ทำงานเนี่ยตกภพมรณะเนี่ย นะแล้วดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวอ่อนแรงนะตอนเนี้ย ดาวอังคารเนี่ยที่เป็นตัวแทนกล้าแรงแข็งขยันเนี่ย พออยู่ในเรือนมรณะก็แปลว่าไม่กล้าไม่แข็งไม่ขยันนะครับอ่อนแอ นะนั่นหมายถึงว่าอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับที่คนในบ้านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเรากังวลเกี่ยวเรื่องของสุขภาพ นะครับโหที่บ้านนะครับครอบครัวญาติวงศาคณาญาติอะไรต่างๆนะต้องระมัดระวังอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวร้ายตั้งรับไหมมีดาวอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะถือว่าไม่ค่อยโอเคนะครับแล้วก็บรรยากาศในบ้านในที่ทำงานก็อาจจะนะครับตึงๆเครียดหรืออาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณกังวลนะครับเกี่ยวเรื่องของการปกครองเกี่ยวกับเรื่องของคนเกี่ยวเรื่องรอบด้านอ่ะนะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราอ่ะนะเพราะพันธุก็ยังหมายถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะครับอีกภพเรือนนึงก็หนักเข้าไปอีกนะครับเขาเรียกว่าสุภะตกมรณะนะครับคนจ้องที่จะอิจฉาริษยานะครับในเรื่องของหน้าที่การงานคืออย่าลืมว่าตัวเราเองเนี่ยได้ทั้งอุดตรงเนี้ยนะครับ แล้วแต่ว่าเจ้าเรือนนั้นตกมรณะแสดงว่ามีคนไม่เห็นชอบกับสิ่งที่คุณเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายหน้าที่ให้คุณอยู่ในตำแหน่งใหญ่โตแต่เพื่อนร่วมงานหรือคนที่มีตำแหน่งใกล้เคียงกับคุณเนี่ย เขาอาจจะอิจฉาริษยาคุณนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะวิธีการแก้ก็ต้องให้หัวหน้าเนี่ยเขาไปพูดนะคุณคือบางทีเนี่ยบางทีมันทำงานแล้วมันทับลายกันเงี้ย เขาหัวหน้าเนี่ยเขาสั่งแค่คุณ คุณก็คิดว่าคุณได้รับจากหัวหน้า แต่เขาไม่ได้ไปสั่งอีกคนนึงไง ทีนี้อีกคนนึงเขาก็คอมเมนต์คุณเดอะไรอะตำแหน่งเท่ากันหรืออะไรมันมาใช้งานเหมือนเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคุณก็ต้องบอกหัวหน้าคุณว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์นะเดี๋ยวงานมันจะออกมาไม่ดีนะยังไงรบกวนหัวหน้าช่วยบอกหน่อยว่าช่วงนี้ทำงานร่วมกันให้ผมเป็นเฮดเป็นหัวหน้าอะไรเงี้ยมันจะได้ชัดเจนถ้าคือมันไม่ชัดเจนนะมันก็จะมีปัญหานะครับอันเนี้ยชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะครับเจอเคสนี้เยอะเพราะว่า มาปรึกษาผมนะครับก็เนี่ยแหละเจอปัญหาเรื่องนี้โอกาสมา หน้าที่มาตำแหน่งมาแต่แบบไม่อยากจะรับไม่อยากจะอะไรเพราะว่ากลัวขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานบางคนเป็นเพื่อนซีกินเที่ยวดื่มด้วยกันอะไรเงี้ยบางทีมันก็น้ำท่วมปากพูดไม่ได้ก็เลยแบบจะสละให้เพื่อนจะทิ้งให้เพื่อนแต่ที่เพื่อนฝีมือไม่ถึงอะไรอาจจะทำยังไงล่ะมีปัญหากับองค์กรบริษัทโอ้ปวดหัวไปหมดเลยนะนี่คือสิ่งที่ชาวราศีสิงห์จะเจอนะครับในช่วงของ นะครับเดือนนี้นะก็ <laughs> ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะพยายามอย่าเอ็นดูเขาเดี๋ยวเอ็นเราจะขาดนะอะไรที่มันกระทบกระเทือนเกี่ยวเรื่องของงานเรื่องของอะไรเงี้ยนะครับต้องแยกประเด็นให้ออกนะครับอ่ะ นะครับแล้วก็พยายามอย่า ยอมคนอื่นเยอะนะเวลาดาวอังคารตกภพมรณะเราจะยอมเขาเยอะ ให้เขาเอาเปรียบเยอะนะครับนะก็ต้องระมัดระวังนะอ่ะนะครับก็ ดาว เจ้าเรือนสุภะยังคงตกมรณะคนยังคงอิจฉาริษยาเราอยู่นะครับให้เรามาระวังไว้หน่อยครับ ดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีมีนนะ1 ถึง 15เสวยราชาฤกษ์นะครับ16ถึง นะครับ31เสวยสมโนฤกษ์ราชาฤกษ์ก็ฤกษ์สุขสบายสมโนก็ฤกษ์นักบวชฤกษ์ใจดีฤกษ์ปล่อยวางนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินหรือรายได้หรือความพึงพอใจกระแสเงินสด นะครับในราศีกัน อีกภพเรือนหนึ่งแปลว่าโอกาสแปลว่าลาภผลแปลว่าสิ่งที่เราปรารถนาความสำเร็จต่างๆอะไรประมาณนี้ความโชคดีต่างๆนั่นแหละนะ1 ถึง 6ไม่ดี นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินยังคงตกมรณะอยู่ดาวลาภผลยังตกมรณะอยู่นะครับก็เลยส่งผลให้คุณเนี่ยบางครั้งอาจจะเสียเงินเสียทองค่าใช้จ่ายกระจุยกระจายล่อยหลอนะไม่ได้โดนแค่เดือนนี้แหละโดนมาตั้งแต่อันนี้แล้ว นะครับ มีนาเมษาแล้วโดนมาก็โดนมาแบบ กระหน่ำซัมเมอร์เซลอ่ะโดนเยอะแล้วโดนจนแบบว่า เสียหายคือการที่การเงินตกมรณะเนี่ยมันจะมีอะไรอ่ะคนในบ้านบ้างรถเสียบ้างรถซ่อมบ้างเครื่องใช้ไฟฟ้าซ่อมบ้างเสียบ้างอะไรบ้างคือมันมีเหตุให้ต้องเงินออกจากกระเป๋าอ่ะนะครับมันประมาณนี้แหละก็ นะครับให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับบางทีของหมดอายุเยอะเนี่ยเพราะว่า ดาวพระพุธเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวพันธุเป็นดาวสุภะไง นะ แล้วแบบพออยู่เรือนมรณะแล้วไปสัมพันธ์ อะไรอ่ะคือดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุใช่ไหมดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะใช่ไหม พอดาวพุธเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอะไรประมาณนี้มันก็ซ่อมให้สมบูรณ์ขึ้นทำให้ของเสียกลับมาดีขึ้นอะไรเนี่ยออกแนวประมาณนี้นะครับก็จะทำให้เรายุ่งวุ่นได้นะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะยกย้ายราศีอันนี้ดีแล้วนะตั้งแต่ดาวพุธย้ายนี่คือทุกสิ่งทุกอย่าง everything jingle bell และเรื่องเงินจะดี นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนของสุภะก็จะยกย้ายราศีไปนะครับวันที่7ไปจนถึงวันที่24นะครับเวลา 19:41 น.กระดุมพระสุภะ นะครับการเงินเนี่ยสำเร็จทุกมิติทุกด้านเลยถ้าเกิดท่านใดมีช่องทางอะไรที่ทำให้เราได้เงินได้ทองช่วงนี้นะครับตัวเราเหมือนเป็นแม่เหล็กนะครับดูดเงินดูดทองดูดความสำเร็จดูดอะไรโอ้โหสารพัดสารเพนะครับเรื่องของการเงินจะดีจะมีการวางแผนเรื่องของการเงินมีเงินพิเศษมีเงิน รายได้ต่างๆเข้ามาเพราะดาวเจ้าเรือนลาภะไปเกี่ยวด้วยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าลาภะไปสู่พระเนี่ย นะรอเงินอะไรก็ได้หมดนะครับนะ ก็ต้องบอกว่ามีความสำเร็จนะฮะเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองบางทีคิดว่ามันไม่ได้แล้วเฮ้ยมันก็ได้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโอกาสเรื่อง โชคลาภแล้วช่วงนี้ก็จะได้อะไรมาฟุกๆเยอะจะชิงโชคจะ ทำอะไรยังไงมันมีโอกาสในเวลาลาภะสุภะเนี่ย ส่งแข่งขันช่วงชิงรางวัล อะไรเงี้ยได้หมด นะครับเพราะอะไรเพราะลาภะกับกระดุมพระไปอยู่ในเรือนความสำเร็จแล้วนะครับเรื่องการเงินการทองจะเยอะจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ดีหมดนะผมยินดีด้วยกับชาวราศีสิงห์นะครับ นะครับตอนที่ดาวนะครับพระพุธนะครับอยู่ในราศีเมษนะ7 ถึง 15เนี่ยเสวยทริโทแห่งฤกษ์ 16 ถึง 22เนี่ยเสวยมหัทโนแห่งฤกษ์เศรษฐีใหญ่ฤกษ์สะดวกสบาย 23 ถึง 24เนี่ยเสวยโจโลฤกษ์นะครับฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับจะเป็นในช่วงของวันที่9ถึงวันที่11นะครับช่วงนี้ไม่ควรทำธุรกิจธุรกรรมอะไร นะแต่จุดที่ให้คุณจะมี2ช่วง จะเป็นในช่วงวันที่14จนถึงวันที่15เราจะเข้านวังปุกเอกนะครับรอบนึง แล้วก็วันที่21ถึง22ก็จะเข้านวังปุกเอกอีกรอบหนึ่งช่วงนี้แหละนะครับปังปุริเยเปปุริยังดีงามนะครับหลังจากนั้นยังไม่หยุดแค่นี้ครับยังไปต่อนะครับในราศีพฤษภนะครับเขาเรียกว่าดาวพระพุธเดินเสิร์ชแปลว่าเดินไว ปกติพระพุธเนี่ยเดินเนี่ยวันละแค่1องศาเท่านั้นแหละ นะก็คือ1เดือนเนี่ยก็ย้ายทีหนึ่งนะอันนี้1เดือนล่อย้าย3ทีเลยนะครับก็เขาเรียกว่าเดินเสิร์ชดาวเดินวิกลจริตเลยส่งผลให้นะครับ ได้อะไรก็ได้แบบไวๆอะไรแต่ข้อเสียคือบางทีมันขาดความรอบคอบนั่นเองนะกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของกรรมะนะครับถึงตัวเราก็แสดงว่าจะได้เงินมาจากตัวเรา นะครับได้เงินมาจากหน้าที่การงานที่เราทำ นะครับหรือมีผลงานมากในช่วงนี้หรือมีความสุขดีเกี่ยวเรื่องของการทำงานนะครับมีความสุขเกี่ยวเรื่องของการบริหารจัดการทำน้อยได้กำไรมากโอ้โห แจ่มนะอีกภพเรือนหนึ่งลาภะนะครับนะก็ลาภะก็แปลว่าโชคดีเนาะโชคดีไปอยู่ในเรือนการงานถึงตัวเราก็แสดงว่าความโชคดีเกี่ยวเรื่องงานเรื่องโอกาสเรื่องอะไรเข้ามาหมดนะครับประสบผลสำเร็จบางคนไปสัมภาษณ์งานก็มีเกณฑ์ได้เรียก มาทำงานหรือได้งานที่ถูกอกถูกใจนะหรือเลื่อนตำแหน่งนะครับหรือย้ายจากที่หนึ่งนะครับไปบ้านเกิดโอ้ยนะอันเนี้ย สุดนะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะลาภผลยุ่นเรือนการงานก็ยินดีด้วยนะครับ ดาวพระพุธที่อยู่ในราศีพฤษภนะก็ย้ายเข้าไปในวันที่25ถึงสิ้นเดือนเวลา 13:14 น. 25ถึง29เสวยโจโรฤกษ์เริ่มต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับแล้วก็วันที่30ถึงวันที่31เนี่ยเราจะเสวยภูมิปาโรแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์แห่งความมั่นคงก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นะเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดหนึ่ง นะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูนะฮะเราจะเรียกว่าภพปุตตะ ที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับ ไอเดียจินตนาการอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเนี่ยอันนี้มาจากภพไม่ค่อยดีนะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะนะครับมรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับเอาปุตตะก่อนนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับก็สถิตอยู่ในราศีพฤษภย้ายมาตั้งแต่30 เมษายนและย้ายอยู่ตัวนี้ยาวไปจนถึง1ปี นะครับเอาความสัมพันธ์ก่อนนะครับดาวพฤหัสเจอดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นตัวเราเนี่ยอันนี้เขาเรียกเป็นคู่มิตรกันอันนี้ดีอยู่แล้วดาวพฤหัสก็สัมพันธ์กับดาวพุธที่มาจากเจ้าเรือนการเงินมาจากเรือนลาภผลก็แสดงว่าก๊กนี้ให้คุณ และดาวพฤหัสยังคงได้ตำแหน่งที่ดีเยี่ยมสุดๆนะครับเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ทั้ง อาทิตย์องค์เกณฑ์พฤหัสองค์เกณฑ์แสดงว่าเรื่องงานชาวราศีสิงห์นะครับนะถ้าเกิดคุณเองนะครับเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานคุณก็มีโอกาสได้อยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตกว่านะครับปกตินะครับในรอบ1ปีนี้คุณมีโอกาสนะครับได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่ง นะครับจาก ได้อยู่จุดสูงสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานคุณนะครับก็ได้เลื่อนตำแหน่งแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับคนที่ตกงานมานานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานถ้าไม่เลือกงานแล้วก็มีความสามารถด้วยนะ แต่ถ้าไม่มีความสามารถทำงานไปเดี๋ยวมันก็ต้อง นะครับมีปัญหาเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวความรู้คุณต้องมีความรู้จริงนะครับคุณถึงจะประสบความสำเร็จถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้จริงก็ไปศึกษาเรียนรู้ให้ตัวเองถนัดหรือทำนานหรือพอทำงานตรงสิ่งนี้ได้นะครับคุณถึงจะได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งนะครับนะก็มีชาวราศีสิงห์หลายท่านนะครับที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โตนะครับก็ นะครับยินดีล่วงหน้านะครับอยู่ตรงนี้1ปีนี่ happy แน่เรื่องงานนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งถ้ามีดาวพฤหัสเป็นกาลกินียุ่งนิดนึง มรณะกรรมะก็มักที่จะได้งานที่ทำให้เราอึดอัดนะมีงานก็แบบหรืออาจจะไม่มีความสุข นะครับนะหรือได้ย้ายงานก็จริงอะไรก็จริงไปอยู่บ้านเกิดก็จริงแต่ไปเจอเพื่อนร่วมงานที่น่าปวดหัวไปเจอคนที่แบบไม่อยากเจอด้วยอะไรเงี้ย นะเรื่องงานสำเร็จแต่บรรยากาศมันอาจจะทำให้คุณยุ่งวุ่นนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์ท่านใดถ้ามีดาวพฤหัสเป็นกาลกินีนี่คือแบบ โอ้ยความสุขมันมาแค่ครึ่งเดียว นะครับมันไม่มีความสุขในการทำงานเท่าไหร่เพราะว่าเจอเรื่องจุกจิกจุกจิกบางทีสั่งงานมานะครับไม่มีคนช่วยอย่างเงี้ยสั่งงานมาไม่มีงบประมาณให้อะไรเงี้ยคือแบบแทนที่มันจะสมบูรณ์แทนที่มันจะ perfect เหมือนคนที่ไม่ได้เป็นกาลกินีนะ เราก็ต้องมาติดติดขัดขัดนะครับอันนี้มันก็จะออกแนวประมาณเนี้ยประมาณเซ็งอ่ะอันนี้ก็บอกได้เลยว่าถ้าชาวราศีสิงห์ไหนนะครับปีนี้พฤหัสเป็นกาลกินีจรนะโอ้ยนะครับโอกาสหรือโชควาสนาจะหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับนะก็ต้องแก้เคล็ดกันหน่อยละนะครับอ่ะนะครับก็ดาวพฤหัสก็เข้าไปก็เสวยโจโลเลิกนะครับก็เป็นช่วงที่ทำงานนะครับต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพสหชะนะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะอีกภพเรือนหนึ่งเป็นเรือนการงานโดยตรงเลยนะอันนี้ถือว่าโอเคนะครับก็ต้องบอกว่าเดินดีนะครับทั้งเดือนเลยดาวพระศุกร์นะดาวเจ้าเรือนนะครับการงานไปอยู่ในเรือนของสุภะในช่วงของวันที่1ถึง20แสดงว่าทำงานก็มีโอกาส มีความสำเร็จอะไรต่างๆนะครับมากมายมหาศาลนะครับโอกาสอะไรเข้ามานะแต่ว่าเอาล่ะคนอิจฉาริษยาเพราะเจ้าเรือนเนี่ยตกภพมรณะจะเสถียรหลัง2มิยอ นะครับก็อดทนไปหน่อยแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยปูทางดีหมดแล้วนะรอแค่เวลารอแค่ดาวอังคารย้ายเท่านั้นเองนะวันที่2มิยอนี่คุณแบบ สุดยอดแล้วเขาเรียกว่าสุดยอดที่สุดแห่งเรื่องของการงานสุดยอดแห่งความ สบายใจเกี่ยวเรื่องงานทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเขาเรียกว่าโรยด้วยดอกกุหลาบทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดนะก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะไปสุภะมักจะทำงานดีทำงานละเอียดเป็นคนที่ทำงานรอบคอบนะครับทำงานแล้วคนประทับใจทำงานแล้วคนชอบกับผลงานของเรานะก็ยินดีด้วยนะครับ สหชะสุภะนะครับก็จะเป็นช่วงที่มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับมีคนคอยผลักดันสนับสนุนนะมีคนคอยให้โอกาสเราในลักษณะต่างๆบางคนก็เป็นช่วงที่มีชื่อเสียง นะครับเป็นช่วงที่มีคนจ้างงานเยอะถ้าในกรณีคนมีชื่อเสียงเนาะนะเชิญไปออกรายการนู้นรายการนี้นะครับจ็อบพิเศษอะไรต่างๆก็ว่ากันไปไม่ได้เสียหายอะไรเป็นช่วงที่มีกัลยาณมิตรที่ดีก็นะครับยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะครับดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีเมษนะ 1-7 เสวยทาริโทแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์ขอ ฤกษ์อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ 8-17 นะครับเข้ามหัทโนแห่งฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับ แล้วก็วันที่ 18-20 เสวยโจโลฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะจุดที่ให้คุณมีเยอะมากเลย2จุดนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่5จนถึงวันที่7จะเข้านวางปุเอกรอบหนึ่งทำอะไรช่วงนั้นสำเร็จได้โดยง่ายนะครับแล้วก็วันที่16จนถึงวันที่17ก็เข้านวางปุเอกก็สำเร็จอีกรอบหนึ่งนะครับก็ยินดีด้วยนะครับหลังจากนั้นก็กลับบ้านตัวเองนะครับ นะ ไปอยู่ในราศีพฤษภนะก็อันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับกลับบ้านตัวเองนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะเป็นเกษตราธิบดีนะครับนะกัมมะก็แปลว่างาน นะครับงานเป็นเกษตรก็คืองานที่มันมั่นคง งานที่มันมั่นคงคืองานที่เราถนัดงานที่เราเก่ง นะครับก็ถือว่าเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมไม่มีปัญหาอะไรนะและดาวก๊กนี้เป็นดาวที่เป็นสัมพันธ์ดีกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพล นะครับดีไปหมดเลยนะก็ยินดีด้วยเรื่องงานเรื่องอะไรนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเป็นเดือนแห่งความสุขสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับถ้าไม่ได้มีการกินีมาเกี่ยวข้องเนาะ ถ้าในพื้นดวงเดิมไม่ได้มีอะไรดาวอะไรมาติดขัดนะคุณจะเป็นคนที่ทำงานและมีความสุขมีผลงานเยอะทำอะไรก็ดีเยี่ยมและได้รับการยอมรับจากสังคมด้วยเพราะสหชะก็ยังไปอยู่ในเรื่องของการงานด้วยนะครับนะ ทำอะไรยังไงก็จะเป็นที่โดดเด่นของสังคมหรือคนหมู่มากได้รับผลดีจากสังคมหรือคนหมู่มากจะทำออนไลน์จะทำอะไรยังไงได้หมดนะครับถือว่าดีเยี่ยมนะครับเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนะครับทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับนะก็ผมก็มี กัลยาณมิตรนะครับมีเพื่อนฝูงมีคนรู้จักที่เป็นราศีสิงห์หลายๆท่านนะครับตอนนี้ก็ทยอยขึ้นตำแหน่งใหญ่โตนะครับมีโครงการมีโปรเจกต์ทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะครับเยอะแยะเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับนะเอาละนะครับดาวพระศุกร์ที่อยู่ในราศีพฤษภนะ21ถึง28ในสวยโจโลนะครับเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิงวางแผน แล้วก็29ถึง31เข้าฤกษ์ดีภูมิปโรแห่งฤกษ์นะครับก็ยินดีด้วยนะครับเอาละต่อไปนะครับ ดาวพระเสาร์เนาะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนอลิปัตตานีก็บริการหน่อย นะครับบริการคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาให้เราทำตัวเหมือนเซลล์นะครับรับข้อเสนอนะครับอะไรยังไงก็ว่ากันไปเพราะถ้าเกิดคุณไม่ทำอย่างนี้นะเสาร์คุณจะกลายเป็นพินทุบาทนะมันจะยุ่ง นะครับมันจะยุ่งก็คือบางทีมันมีปัญหาในเรื่องของ ไม่ลงตัวนะครับดีลงานอะไรมันช้ามันนานมัน เงื่อนไขมันเยอะบางทีมันทำให้เราเสียโอกาสนะยังไงก็ ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเราจะได้แบบว่า ประสบผลสำเร็จได้โดยง่ายไม่มีอะไรมาขวางนะครับเวลาเราเจ้าเรือนอริไปปัตตานีต้อง take care ดูแลใส่ใจคู่สัญญาหน่อยนะถ้าเกิดคุณไม่ใส่ใจคู่สัญญาบางครั้งก็อาจจะมีปัญหากันได้นะครับในเรื่องราวต่างๆเนาะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็อาจจะเคืองกันหาว่าไม่ใส่ใจไม่ดูแลนะครับถ้าเป็นเรื่องของการงานก็หาว่าคุณ ให้สิทธิประโยชน์ผมน้อยเกินไปคนนั้นให้เยอะกว่าอะไรประมาณนี้นะก็ใส่ใจหน่อยก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดเสาร์นะครับปีนี้เป็นกาลกินีจรก็ยังคงต้องมีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่นะครับนะก็ให้ระมัดระวังนะครับจะพูดจะทำจะคิดอะไรก็ให้เกียรติกันหน่อยนะครับจะได้ไม่มีปัญหาเนาะนะครับดาวพระเสาร์ก็เข้าฤกษ์ดีแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้าเทวีฤกษ์ก็เป็นฤกษ์ที่ดีนะครับฤกษ์นางพญา แล้วก็ต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อพระราหูเนาะดาวคู่สัญญาดาวคู่ครอง นะไปไม่ค่อยดีนะครับเพราะตกมรณะ ปัตตานีมรณะแปลว่ากังวลยังมีความกังวลนะครับเกี่ยวเรื่องคู่สัญญาคู่ครองหรือบางคนก็นะครับอยู่ห่างไกลคู่ครองนะครับเพราะอย่าลืมว่าชาวราศีสิงห์ดาวเจ้าเรือนการงานเด่นนะเพราะเด่นบางทีอาจจะถูกโยกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดไปอยู่ต่างประเทศก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคความคิดถึงกับคู่ครองกับแฟนกันอะไรก็ว่ากันไป นะครับมันก็ออกแนวประมาณนี้ได้นะแต่ก็เอาละเวลาดาวพระราหูตกภพมรณะเราจะไม่ค่อยทันคนนะครับเราไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่ยังไงอย่าไว้ใจคนมากก็จะไม่มีปัญหาอะไรแล้วยิ่งแฟนยิ่งคู่ครองก็อย่าพยายามไว้ใจมากนะครับเดี๋ยวอาจจะน้ำตานองสองตลิ่งได้เพราะอย่าลืมว่าดาวอังคารก็ตกมรณะด้วย นะครับนะมันก็มักที่จะถูกคนเอาเปรียบช่วงนี้มองว่าเรื่องความรักก็อย่าเพิ่งโฟกัสเลย นะครับมีปัญหากันเปล่าๆนะยิ่ง เขาเรียกว่ายิ่งพูดยิ่งเสีย นะครับไม่พูดไม่เสียบางทีมันมีปัญหาอะไรเงี้ย เราก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆจะดีกว่านะถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงเนาะนะครับเราก็อยู่เฉยๆได้ นะแต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงคุณต้องรีบขอโทษนะอาจจะผิดพลาดไปแล้วเผลอไปแล้วอะไรไปแล้วอะไรยังไงว่ากันไปทำความเข้าใจกันไปนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็พระราหูก็ยังคงเข้าสมโนฤกษ์นะครับนะก็คือฤกษ์แห่งการให้อภัยฤกษ์แห่งการนิ่งฤกษ์แห่งความใจดีนะครับ เอาละต่อไปนะครับพระเกศเนาะพระเกศเล็งลัคนาแล้วก็ดาวพระเสาร์ด้วยนะครับ ชาวราศีสิงห์หลายๆท่านก็จะค่อนข้างจะกังวลเรื่องคู่ครองนะก็คือพูดง่ายๆคือไม่ไว้ใจอ่ะ ไม่ไว้ใจระแวงอะไรเงี้ย นะครับอันนี้คือในกรณีไม่ดีเนาะ แล้วก็ บางคนก็อาจจะแบบอยากให้เขาใส่ใจดูแลอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะยังไงก็ หาโอกาสใส่ใจคู่ครองดูแฟนหน่อยนะครับในกรณีที่ยังรักใคร่กันปกตินะ ใส่ใจเขาหน่อยถามไถ่เขาหน่อยเป็นอะไรยังไงโทรหาบ่อยๆหน่อยนะครับเพราะดาวพระเกตมาเนี่ยมันจะทำให้คู่ครองเราเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยใจเก่ง นะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าต้องการให้เราใส่ใจดูแลหน่อยนะครับในกรณีที่ไม่ได้เสียนะรักใคร่กันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบ เริ่มมีปัญหาระแคะระคายนี่บอกได้เลยว่า จะมีปัญหาของความหึงหวงเยอะมากระแวงแล้วก็ คุยด้วยเหตุผลไม่ค่อยเข้าใจบางทีมันคือสาเหตุทำให้เลิกลากันเลยนะพอดาวพระเกตเข้ามาเนี่ยคือกระตุ้นเลยแบบจากที่แบบเรื้อรังอยู่นี่คือตัดโชะเลยนะ แบบเอาตัดสินใจได้แล้วเลิกอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าพระเกตเข้ามาก็ไม่ค่อยให้คุณนะเพราะว่าพระเกตเนี่ย ท่านเป็นดาววุ่นวาย นะครับจริงๆดาวพระเกตเนี่ยท่านเป็นดาวเสริมนะ ถ้ามาจากภพดีเรือนดีเนี่ยท่านเสริมให้ดีถ้ามาจากภพไม่ดีท่านเสริมเสียจึงบังเอิญเสามาจากภพไม่ดีไง มาจากเจ้าเรือนอริ นะครับถ้าสัมพันธ์กาลกินีอันนี้มีปัญหาแต่ มันมีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดเสาไม่เป็นกาลกินีเนี่ย พระเกตก็ให้คุณได้เพราะว่าเสาเมื่อก่อนท่านเป็นดาวเจ้าเรือนทั้งมังกรและกุมไง เทียบเท่ากับเสาเป็นเกษตรก็คือมีความมั่นคงนะครับบางคนได้แต่งงานบางคนอะไรอย่างนี้เลยก็มีเหมือนกันนะครับนะแล้วมันก็ไม่ได้เสียเสมอไปนะครับนะแค่อย่าสัมพันธ์กาลกินีหรือสัมพันธ์ภพเรือนร้ายเท่านั้นเองนะครับนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดงั้นต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ